อินเตอร์ไอ้กิวเราเนี่ยไอ้กินอ่ะ
อืม
ถึงวิ่งในตลาดมาเต็มเลยล่ะ
มีสองเวลานะครับ แต่แล้วก็ของอินเตอร์จะมีทั้งหมดมีรอบสองทุ่มกับห้าทุ่มนะครับที่เล่น อ่านอกนั้นคือปล่อยผ่าน เพราะว่า อ่าเราต้องเล่นจิ๊บ อ่าประมาณนั้น ก็คือตอนเนี้ยสองทุ่มกิจกรรมจิ๊บไม่มีอะไรใช่ไหมแต่เล่นอินเตอร์อ่าพอห้าทุ่มจิ๊บไม่มีอะไรแต่อินเตอร์มีอย่างเงี้ยมันมีมันมันสามารถเราสามารถขึ้นไลฟ์แล้วก็ได้อ่าได้กล่องไปลุ้นอ่าบัตรเงินสดอะไรเงี้ย
มาตีบวก เอาขึ้น สัก ไป ไป สามสี่ เฮีย แล้วทำไมกูได้แค่สร้อยอันเดียววะ ยังงงอยู่เนี่ยสร้อยมังกือได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะ ในนี้มีขายไหมถามจริงสร้อยมังกือ เฮีย หนึ่งสองสาม สี่ โอ้โห กูจะขึ้นไหมเนี่ย ปึ้งห้า หก เจ็ดฮะเกือบเจ็ดเจ็ดโอ้โหแตกเยอะแค่ โอ้โห ปึ้ง แม่งปึ้งแตก ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ปึ้ง ปึ้งโอ้ เช็ดแค่นี่เสียไปประมาณเกือบ เกือบห้าหกร้อยได้แล้วมั้ง ป๊าด เช็ดแค่ ห้าหก เฮ้ยติดบวกเก้านะ <laughs> คุณนี่ขำรอแล้ว โอ้โห เย็ดเค บวกห้าบวกหกกูยังยากเลย เฮ้ย เสียตังค์อีกแล้วกู สองร้อยบาทเนี่ยสิบอันนะสองร้อยอ่ะ เช็คไว้นะทุกท่าน เสียเงินไปเยอะ ไอ้เย็ดเป็ด หนึ่งสองสามสี่ โอ้ my god MuCrazy จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะมู แม่งเอ้ย ปึ๊บ โอ้ โอ้ เฮ้ยน้ำแข็งรุนแรงว่ะ เขาเอามาขายแล้วเนี่ย เออ อันเดียวแตก ให้พองเล่นเถอะ ยัดเข้ คนขายก็คนขายเดิมๆนั่นแหละ แม่ง
ลงแลนจิ๊บไหมครับ มารวมครับมารวม ถ้าใครอ่าเดี๋ยว ใครอยู่ไหม
เอาแค่หกแหละมันไม่ไหวแล้วอะ สิ่งจัด
ตัวไหนหลุด
โอ้ย แตก
หมัดออกตี้มาครับหมัดออกตี้มา
โอ้โห
หมัดหมัด C C A ออกตี้มาครับหมัด
ชิ้นเดียวคือแตกเลยนะ อะไรวะ
สองสามสี่ทรพีสี่ห้า มีมีเล่นสิทธิ์ไฟฟ้ากี่คนเนี่ย เวทน้อยเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งครับมีใครเล่นไฟฟ้าไปเจอกันข้างในนี่ตี้กับหมัดตอนนี้ก็ได้ตี้กับเนี่ยฝึก buff ได้ไหมผมอ่า train ผมได้ได้ไหมไอ้
เฮ้ยเจ็ดแล้ว เอ้ย
buff เขียวครับ buff เขียวเอาออกเลยครับ buff เขียวอ่ะ ทั้งหมดใช้อยู่สัก ไม่ใช่พระอันนั้นไอ้พระเวทน้อยอ่ะ พระเวทน้อย
เจ็ดแล้วอ่ะครับฟู
นั่นนี่เลขคู่ อ่า buff เขียวนะครับ buff เขียวที่เพิ่มเขียวอ่ะไม่เอาออกเลยครับ buff เขียวอ่ะที่แบบเขียว เอส พี เนี่ย เอาออกเลยมันไม่ค่อยจำเป็น
เออ